หล่อสวยดูพรีเมียมกับเจ้า CIVIC FB ครับ เบรกคันนี้จะเป็นเบรก Cadillac นะครับ เป็นเบรกเบิกใหม่จานหน้าขนาด 350จานหลังมีขนาด 345 fitment จะดูเต็มขนาดของล้อพอดี ซึ่งเป็นล้อขอบ 18 นะครับ ล้อแม็กคันนี้เราใช้เป็นล้อจาก SSW นะครับ มีขนาด 18 คูณ 8 Offset บวก 35 ลักษณะของล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อก้านวายมีลายฉลุนะครับ แล้วก็มีconcave สวยเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญเมื่อใส่ไปแล้วเนี่ยล้อตัวนี้จะโชว์เบรกทำให้เบรกดูดี พร้อมกับจานเบรกที่มีการแกะลายที่ออกมาดูและดุดัน ล้อตัวนี้ใส่ไปแล้วทำให้เบรกสีเขียวดูดีขึ้นนะครับ เพราะล้อสีดำแล้วก็จานเบรกดูเต็มกับขนาดของล้อ ยางตรงนี้เป็น Michelin Pilot Sport 5 มีขนาด 2 3 5 40 18 ช่วงล่างเป็น Profender Fit ครับ ปรับ 16 ทั้งหน้าหลัง มาพร้อมกับสปริงแบบ Progressive Spring นะครับ ซึ่งให้ค่า K rate ได้ถึง 2 ค่า K rate ให้ความนุ่มกระชับขับดีครับ คันนี้ยังมีอีกหนึ่งสิ่งครับที่เพิ่มเติมความแรงให้กับรถ ท่อไอเสียครับ จาก ac power ท่อไม่ดังนะครับ สูตรเงียบแต่มีเสียงให้ขับแล้วรู้สึกว่าเร้าใจนะครับมีการปรับจูนเครื่องยนต์ มีการ remap เรียบร้อย แล้วพร้อมกับเดินท่อใหม่คันนี้เป็นท่อซิ่งจาก AC Power ครับ สวยหล่อขนาดนี้จะขับดีขนาดไหน พบกันช่วงหน้ากับช่วงลองรถครับ เร่งทันใจ คันนี้มีเพิ่มเติมนะครับ มีการ remap เพิ่มเติมนะครับ มี remap กล่องหลัก แล้วก็ท่อไอเสียครับ เป็นท่อซิ่งวิ่งเงียบจาก AC Power ครับ แต่คันนี้เนี่ยจะมีเสียงนิดๆนะครับ เพื่อให้รู้สึกว่าเวลาเหยียบแล้วรู้สึกมันเร้าใจนะครับ อัตราการเร่งโคตรติดตีนครับผม อัตราการเร่งครับ ปื๊ด ของเดิมเนี่ย ก่อนที่จะจูนเครื่องนะครับ ของเดิมเนี่ยกว่าจะขึ้น100เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยเลย คันนี้เนี่ยโจทย์ของลูกค้าคือลูกค้าบอกว่า remap ให้ผมหน่อย จูนให้ผมหน่อย แล้วก็เปลี่ยนท่อให้ผมด้วยครับปริ้งขึ้นมาทันทีครับนี่เข้าโค้งโคตรหนึบครับ ยูเทิร์นนี่ คันนี้จัดทรง fitment แบบโหลดนิดๆนะครับกำลังสวย ฟังเสียงครับโคตรเล้าครับ อยากเปลี่ยนเกียร์แค่ยกคันเร่งนิดนึงนะครับ เกียร์เปลี่ยนทันทีนะครับ ต้องการจะลากเครื่องแค่ตกจุ่มต่อเข้าไปนะรถจะเดินได้เร็ว ศูนย์ล้อครับ เซ็ตรถจาก AC Power คุณมั่นใจได้เร็วคุณได้รับศูนย์ล้อที่ดีแบบนี้นะครับ ปล่อยมือได้ตรงไกลๆยาวๆครับ นี่103 140ครับ นิ่งๆครับ รถไม่มีอาการสั่นหรือการโคลงหรือโยนตัวเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับ นอกจากการติดตั้งโช๊คอัพ ที่ดีแล้ว การ setting ปรับจูนโช๊คอัพสำคัญมากนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับรถคันนั้นๆให้เกิดการขับขี่ได้ดี ได้ความปลอดภัยสูงสุดครับ ดูออกตัวปื๊ด 5,000 สับ ว้าวโค้งซ้ายหักศอกครับผม เรามาดูว่า Civic FB จะซิ่งได้ไหม
Yeah, boy.
โอ้ย เนียนๆครับ เนียนๆเนียนๆครับเปิดเปิดนี่
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
โค้งเมื่อกี้ก็ขับได้ดีนะครับ สมบูรณ์แบบครับนะกลับบ้านได้ครับ จบคลิปสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ใช้รถเก๋งอยู่จะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ปรึกษากันได้นะครับ เก๋งเราก็รับทำนะฮะยินดีทุกคำปรึกษา ยินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ผมกับ Civic FB นะครับ Full Set ช่วงล่างจัดเต็มครบจบที่ AC Power ครับ